สิ่งที่ต้องรู้ถ้าอยากรักษารอยสิวให้ได้ผลดี รักษารอยสิวให้ได้ผลปังนะทุกคนแล้วก็ป้องกันการเกิดรอยสิวในอนาคต วันนี้เรามีทริคแล้วก็หลักการง่ายๆเนี่ยมาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกัน ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะมีวิธีการยังไงเนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคน สวัสดีทุกคนพบกันเราอีกแล้วกับช่อง Eb Bahboh วันนี้เราจะมาพูด topic ที่เป็น topic ยอดฮิตมาก นั่นก็คือปัญหารอยสิวแต่ว่ารอยสิวในครั้งนี้ที่เราจะพูดเนี่ยจะเป็นการพูดแบบเจาะลึกแล้วก็ฟันแบบโชะโชะโชะไปแต่ละประเด็นทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าใครฟังคลิปนี้จะได้ความรู้ไปเยอะมาก แล้วเราก็มี trick หลายๆ trick ที่มันจะช่วยทำให้การรักษารอยสิวดีขึ้น แล้วก็ถ้าสมมติเราเป็นสิวอักเสบเนี่ยจะมี trick ยังไงที่ช่วยป้องกันให้เกิดรอยสิวน้อยที่สุด แล้วก็จะมี product ตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยต้องรอดูคลิปนี้ได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครอยากรักษารอยสิวให้ได้ผลปัง ไปดูกันเลย หลายคนคงสงสัยกันว่าฝ้ากระฝ้าแดดแล้วก็รอยสิวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง หรือว่าพวกจุดด่างดำบนหน้าเราเนี่ยมันมีสาเหตุการเกิดที่แตกต่างกันยังไง เพื่อที่เราจะรักษาได้แบบตรงจุดเรามาเริ่มต้นที่ฝ้ากระกันเลยดีกว่าทุกคน คือฝ้ากับกระเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ที่มันสร้างเม็ดสีหรือว่าตัวเมลาโนไซต์ตัวนี้มันเหมือนตัวที่ผลิตเม็ดสีเมลานิน ก็คือโดยผิวคนเราปกตินะทุกคนจะมีการผลิตเมลานินอยู่แล้ว เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันผิวเราไม่ให้โดนแสงแดดทำลายมาก เพราะว่าเมลานินเนี่ยมันเปรียบเสมือนแบบเกราะกำบังแสงแดด แต่ว่าความผิดปกติฝ้ากับกระเนี่ยมันจะเกิดก็ต่อเมื่อพวกเมลาโนไซต์หรือว่าเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเนี่ยมันเกิดความแบบบ้าคลั่งแบบเฮ้ยฉันต้องผลิตนะฉันต้องผลิตคือแบบไม่รู้ว่าบ้ามาจากอะไรอ่ะทุกคนอยู่ดีๆก็ผลิตเยอะกว่าปกติเหมือนโรงงานที่ผลิตเม็ดสีออกมาเรื่อยๆโดยแบบไม่มีขีดจำกัดอ่ะทุกคนทำให้มันเกิดเป็นความผิดปกติฝ้ากระหรือว่ารอยปื้นดำๆบนผิวหนังได้ ซึ่งสาเหตุที่มันมากระตุ้นที่แบบเป็นตัวที่แบบชี้บอกว่าแกต้องผลิตนะแกต้องผลิตนะอันนี้ยังไม่ชัดเจนคือเขาสามารถสรุปได้จากหลายสาเหตุเลยโดยสาเหตุที่เป็นหลักเลยแล้วก็พบได้บ่อยก็คือแสงแดดตัวรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติเป็นตัวต้นๆเลยดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่เป็นฝ้าเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับการเจอแสงแดดเช่นถ้าสมมุติเราอายุเยอะนะหรือว่าเราลองไปถามแม่ถ้าวันไหนคุณแม่ของเราอ่ะไม่ได้ทากันแดดแล้วก็เดินออกไปกลางแดดจ้าเลยพอกลับมาตอนเย็นอ่ะมันก็จะมีเหมือนฝ้าขึ้นขึ้นได้ก็คือพวกนี้คือมันขึ้นเร็วมากแต่รักษายากมากทุกคนแล้วก็ปัจจัยรองลงมาก็เป็นกลุ่มของฮอร์โมนเพศจะสังเกตได้ว่าผู้หญิงอ่ะจะมีฮอร์โมนเพศหญิงพวกแบบเอสโตรเจนอะไรแบบนี้เยอะซึ่งมันสัมพันธ์กับการเกิดฝ้าได้ดังนั้นเราจะเจอฝ้าในผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายประมาณสิบกว่าเท่าเลยอันนี้ก็จะเป็นความลำบากของเพศหญิงหน่อยเหมือนกันส่วนข้อสุดท้ายก็คือพันธุกรรมคือคนที่มีพันธุกรรมที่มีฝ้ากับกระ จะสามารถมีโอกาสเกิดเป็นฝ้ากระได้กว่าคนที่ไม่มีพันธุกรรมที่เป็นฝ้ากระเลย อันนี้ก็จะเป็นสามสาเหตุหลักๆของคนที่เกิดเป็นฝ้ากับกระนั่นเอง แล้วก็การเป็นฝ้ากับกระเนี่ยจะเป็นภาวะที่ไม่หายขาด ต่อให้เรารักษาหายแล้วใช้เลเซอร์ใช้ skincare แล้ว แต่ถ้ามันยังมีปัจจัยการกระตุ้น เช่นออกไปเจอแสงแดดปุ๊บ มันก็สามารถกลับมาได้เรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของการรักษาฝ้ากับกระเหมือนกัน ดังนั้น ถ้าจะรักษาต้องรักษาตลอดชีวิตและจนฉันตายรักษากันต่อต่อไป เออ เรามาพูดถึงตัวรอยสิวกันบ้าง รอยสิวเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อของ พี ไอ เอช พี ไอ เอช ย่อมาจากอะไร มันย่อมาจาก Post Inflammatory Hyperpigmentation ก็คือภาวะการสร้างเม็ดสีที่จะมาตามหลังการอักเสบนั่นเอง ไม่ใช่แค่บริเวณใบหน้าหรือว่าสิวนะ ถ้าสมมติว่าเรามีการอักเสบอะไรตามร่างกายหรือว่าตามตัวแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือมันจะมีการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติมาทางนั้น แต่ว่าสิ่งที่คนรู้จักหรือว่าเป็นมากที่สุดก็คือในเรื่องของสิวนั่นเอง พวกสิวอุดตันเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดรอยสิวตามมาอยู่แล้วทุกคน เพราะมันไม่ได้มีการอักเสบเกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดการอักเสบแบบปุ๊บเออหลังจากนั้นแหละทุกการอักเสบจะมีรอยดำตามมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยลดการอักเสบได้นะ มันก็จะช่วยลดแนวโน้มที่รอยดำมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นได้ในอนาคต คิดง่ายๆนะ ถ้าสมมติว่าการอักเสบเนี่ยมันวงเท่านี้ รอยดำหลังจากการหายอ่ะมันก็จะประมาณวงเท่านี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา control การอักเสบได้จากวงเท่านี้ให้มันแบบเอ้ยอักเสบประมาณเท่านี้ รอยดำที่เหลือมันก็จะประมาณเท่านี้ ดังนั้นเนี่ยยิ่งอักเสบมากเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสเกิดรอยดำได้ใหญ่แล้วก็เข้มขึ้นได้มากเท่านั้นนั่นเอง และสิ่งที่แตกต่างจากฝ้ากับกระนะทุกคนก็คือตัวรอยสิวเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถหายเองได้ โดยเฉลี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือน แต่ว่ามันมีงานวิจัยหรือว่าการศึกษาว่ารอยดำพวกนี้มันสามารถส่งผลแล้วก็อยู่ยาวไปได้จนถึง ห้า ปีเลยทุกคนฟังไม่ผิด ดังนั้นเราก็จะมาโฟกัสกันที่รอยสิวว่าเราจะทำยังไงให้รักษารอยสิวให้ปังให้ได้ผล เดี๋ยวเราจะไปดูงานวิจัยที่เราบอกว่าเอ้ยรอยสิวเนี่ยมันสามารถหายเองได้ก็จริง แต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะคงอยู่ไปตลอดจนถึง ห้า ปีเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ โดยงานวิจัยที่เราเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยเขาแบบศึกษาเกี่ยวกับคนที่มีรอยสิวว่ารอยสิวเนี่ยแต่ละคนจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็เลยพบว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรอยสิวอยู่ถึง หนึ่ง ปีเลยทุกคนจะเห็นได้ว่าเออเกินครึ่งเลยรอยสิวอะถ้าไม่ได้รักษาคือมันจะอยู่นานได้ถึงประมาณ หนึ่ง ปีเลย และน่าตกใจมากกว่านั้นนะทุกคนก็คือ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ น่ะรอยสิวมันคงอยู่ได้ถึง ห้า ปีเลยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างนาน ทีนี้เราก็เลยมาดูปัจจัยว่าเฮ้ยมันมีปัจจัยหรือว่าความเสี่ยงอะไรที่จะทำให้รอยสิวพวกนี้อยู่นานขึ้นหรือว่าเข้มขึ้น ซึ่งปัจจัยแรกก็คือคนที่มีผิวเข้มอ่ะจะมีแนวโน้มหรือว่าโอกาสที่รอยดำอ่ะจะอยู่ได้นานแล้วก็จะเข้มกว่าคนที่มีผิวขาว ส่วนข้อที่สอง การอักเสบ ถ้าการอักเสบยิ่งมากเท่าไหร่ รอยดำก็จะเยอะเท่านั้น แล้วก็เข้มมากเท่านั้น กลับกันถ้าเราทำให้แบบสิวอักเสบที่มันเป็นอ่ะมันน้อยลง โอกาสที่จะเกิดแบบรอยดำก็จะเล็กลงแล้วก็หายเร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนข้อที่สามก็คือคนที่ไม่ได้รักษาหรือว่าไม่ใช้แบบพวก skincare หรือว่าเลเซอร์ในการรักษาเนี่ยก็จะมีโอกาสหรือว่ามีแนวโน้มที่รอยดำเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าคนที่รักษานั่นเองโดยวิธีการรักษารอยสิวเนี่ยมันก็มีแบบหลากหลายวิธีสามารถใช้ได้แบบเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาพูดในกลุ่มแรกกันดีกว่า กลุ่มยาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งทา กิน แล้วก็ฉีดก็ได้ โดยกลุ่มที่ทาเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบเรติโนอินแบบที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วก็คือตัววิตามิน เอ เองมันสามารถทาในการลดรอยสิวได้ ไฮโดรควิโนน ไฮโดรควิโนนนี้ก็จะเป็นตัวยาตัวหนึ่งที่นิยมใช้กันในรักษารอยดำแล้วก็รักษาฝ้า azelaic acid หรือว่าตัวสกินโนเลน อันนี้ก็จะมีการศึกษาว่ามันสามารถรักษารอยสิวได้เหมือนกันทุกคน ถ้าใครจะใช้เนี่ยก็ควรพบแพทย์เพื่อทำการสั่งจ่ายยาโดยเฉพาะ แล้วก็ควรรู้วิธีการใช้ให้ดีไม่งั้นเนี่ยข้อเสียจะมากกว่าข้อดีได้ ส่วนการกินก็จะเป็นกินในรูปของตัว tranexamic acid หรือว่าตัว transamin เพราะมันมีการศึกษาว่าคนที่เป็นฝ้าอะไรแบบนี้กินพวก transamin ระยะยาวมันสามารถช่วยลดฝ้าได้ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าเยอะๆ แต่ว่าถ้าจะใช้อ่ะก็ต้องพบแพทย์ กลุ่มที่สองก็จะเป็นในกลุ่มของเลเซอร์ กลุ่มเลเซอร์ โอ้โห เลเซอร์ที่เอามาช่วยในเรื่องของรอยสิวได้เนี่ยก็มีเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ก็เช่นตัว Q-Switch ช่วงคลื่นแสงที่ยิงไปแล้วมันจะจับกับเม็ดสีเมลานินใต้ผิวเราได้อะทุกคน มันจะทำให้เม็ดสีพวกนี้แตกออกเป็นแบบเม็ดเล็กๆ แล้วมันก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปจับกินได้ ตัวที่มัน advance แล้วก็ใหม่แล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าตัว Q-Switch ก็คือตัว Pico Second Laser ตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานคลื่นที่มันมันเร็วกว่าตัวแรกก็คือไปแล้วก็กลับเร็วมากทำให้เม็ดสีอ่ะมันแตกแบบละเอียดมากแล้วมันจะส่งผลข้างเคียงหรือว่าการระคายเคืองน้อยกว่าแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าแต่ราคามันก็แพงกว่า หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของ Dual Yellow ก็ได้ basic เลยที่ทุกคนรู้จักแต่ว่าเป็น ไอ พี แอล นะทุกคนเพราะว่า ไอ พี แอล ไม่ใช่เลเซอร์แต่ว่ามันเป็นแสงที่เอามาใช้รักษารอยสิวได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ไปเลือกตาม budget ของทุกคนได้เลยกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ทุกคนรู้จักกันเยอะที่สุดก็คือการใช้ skincare เองซึ่ง skincare ส่วนใหญ่นะถ้าใครอยากรักษารอยสิวเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะมองหา active ingredient ที่ช่วยในเรื่องของ whitening ก็คือสามารถลดการสร้างเม็ดสีได้ไม่ว่าจะเป็นกลไกใดก็ตามซึ่งกลไกที่มีเยอะมากที่สุดเลยนะก็จะเป็นกลไกที่ยับยั้ง tyrosinase enzyme หรือว่าเอนไซม์ที่ทำการสร้างเม็ดสีนั่นเองทำให้มันไม่สามารถสังเคราะห์เมลานินได้พวกนี้ก็เช่นอะไรเช่นตัวที่ประสิทธิภาพดีที่สุดตามงานวิจัยนะก็คือตัว Thiamidol หรือว่าจะเป็น alpha arbutin L-ascorbic acid ตัวสารสกัดจากชะเอมเทศหรือว่าตัว N-acetyl glucosamine อะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยับยั้งกลไกในการแบบ ยับยั้งเมลาโนโซม หรือว่าเวลาเราสร้างเมลานินแล้วมันก็จะต้องใส่ถุงใช่ไหมถุงพวกนี้มันก็จะทำหน้าที่เหมือนแบบขนส่งไปยังผิวหนังเออดังนั้นเนี่ยถ้าเรายับยั้งพวกถุงพวกนี้ได้ก็จะทำให้แบบเม็ดสีลดลงได้ ก็เช่นตัว niacinamide เป็นต้น หรือว่าตัว tranexamic acid เองก็สามารถเอามาเป็นสาร whitening ได้เหมือนกัน ซึ่งวิธีการรักษารอยสิวทั้งหมดแบบที่เราบอกมาไม่ว่าจะเป็นยาเลเซอร์หรือว่า skincare เนี่ยมันสามารถเอามา combination ใช้ร่วมกันได้หมดเลย เพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพที่เร็วยิ่งขึ้น รักษารอยสิวได้เร็วขึ้นจึ้งขึ้น เดี๋ยวเราจะมา scope ลงในประเด็นของ skincare นะ เพราะว่า skincare เนี่ยเป็นอะไรที่เราชื่นชอบแล้วทุกคนที่อยู่ตรงนี้สามารถหาซื้อใช้กันเองได้ เราเนี่ยจะมาพูดถึงตัวที่ชอบที่สุดก็คือมันมีการศึกษาหรือว่างานวิจัยเอาสาร whitening แต่ละตัวมาเปรียบเทียบกันโดยเขาจะหาว่าตัวไหนเนี่ยใช้ปริมาณน้อยสุดแล้วได้ผลมากที่สุดก็คือจะเป็นประสิทธิภาพดีที่สุด ซึ่งตัวที่ดีที่สุดก็คือ Miss Skincare Whitening Universe is ก็คือตัว Thiamidol นั่นเองแบบที่เราพูดกันว่าตัว Thiamidol เนี่ยเป็นสาร whitening ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในความหมายก็คือใช้ปริมาณน้อยที่สุดแต่ได้ผลดีที่สุดก็คือเขาทำวิจัยในการเปรียบเทียบกันมานะทุกคนเขาก็ยกให้ Thiamidol เนี่ยคือ the best สาร whitening เลย ถ้าใครติดตามเพจเรามานานอ่ะก็คือจะได้เห็นว่า best of the year ของเราอ่ะคือ product ของ Eucerin ที่มี Thiamidol อ่ะคือติดอันดับหมดเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวกันแดด Eucerin Sun Serum อันนี้ก็เป็น best กันแดดเลย หรือว่าตัว Whitening ก็คือตัว Eucerin Spot Serum ตัวนี้ก็คือ the best เลย หรือว่า Spot Corrector เองก็คือติดทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้ทาง Eucerin เนี่ยเขาก็ได้ออก product ใหม่มาก็คือตัว Eucerin Anti Acne Mask ตัวนี้นั่นเอง คือเราอ่ะจะเห็นพวกแบบลดรอยดำของ Eucerin เดิมๆอ่ะก็จะมีแค่สาร Thiamidol ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถช่วยในเรื่องสิวได้ด้วย ลดรอยดำได้ด้วย ลดรอยแดงได้ด้วย Active Ingredient ที่มันเป็นพระเอกเลยสำหรับน้องคนนี้เลยนะทุกคนก็คือตัว Thiamidol เราบอกอยู่แล้วว่าเอ้ยถ้ามีปัญหารอยสิวเนี่ย Active Ingredient ที่เป็นสาร whitening ตัวแรกที่เราจะพูดถึงเสมอก็คือตัว Thiamidol นั่นเองก็คือตัวเนี้ยมันคือสารที่มันสามารถยับยั้ง tyrosinase enzyme หรือว่าเอนไซม์ในการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ทำให้มันสร้างเม็ดสีเมลานินน้อยลง พวกรอยสิวอะไรแบบนี้มันก็จะดีขึ้น ซึ่ง Thiamidol เนี่ยก็มีอยู่ในน้องคนนี้ด้วย ต่อมาก็คือเขาไม่ได้มีแค่ Thiamidol ที่เป็นพระเอกนะ เขาก็มีนางเอกด้วยทุกคนที่เพิ่มความพิเศษในน้องคนนี้ไปก็คือ มีตัวที่มันช่วยในการลดการอักเสบ ลดความมันบนผิว สามารถช่วยในการรักษาสิวได้ แบบที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า ถ้าเรายิ่งลดการอักเสบของสิวได้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสการเกิดรอยดำเนี่ยมันเล็กลงแล้วก็หายได้เร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวนี้ยับยั้งทั้งต้นเหตุแล้วก็ปลายเหตุเลยก็คือลดทั้งการอักเสบแล้วก็ลดทั้งเม็ดสี ซึ่งตัวที่เป็นนางเอกลดการอักเสบของเขานะก็คือ salicylic acid หรือว่าตัว บี เอช เอ แบบที่ทุกคนรู้จักแหละตัว บี เอช เอ เนี่ยมันสามารถละลายเข้าไปในพวกแบบต่อมไขมันได้ ลดความมันได้ ลดการอักเสบได้ และตัวที่มาช่วยเสริมแรงลดการอักเสบกับตัวซาลิซิลิกอ่ะก็คือตัว licochalcone A ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากตัวรากชะเอมเทศเหมือนกันที่มีประสิทธิภาพในการลดการอักเสบที่ดี ดังนั้น combination salicylic กับ licochalcone A เนี่ยจึงเป็น combination ที่ลดการอักเสบได้ดีมาก ซึ่งมีอยู่ในน้องคนนี้เหมือนกันยกให้เป็นนางเอกของเรื่องเลย และนอกจากประสิทธิภาพในการลดการอักเสบแล้วตัว salicylic เองเนี่ยยังสามารถลดการอุดตันได้ด้วย ก็คือสามารถช่วยได้ทั้งสิวอักเสบสิวอุดตันรวมไปถึงรอยดำจากประสิทธิภาพของ Thiamidol นั่นเองไม่เพียงเท่านั้นในเรื่องของสิวนะทุกคน ตัวนี้ยังมีตัว decanediol ด้วย ซึ่งตัว decanediol เนี่ยมันทำหน้าที่ลดการสร้างตัว biofilm biofilm เนี่ยมันเป็นเหมือนฟิล์มที่เวลาแบคทีเรียพวกแบบ C. acne เนี่ยมันจะเกาะผิวหรือว่าทำให้เกิดการอักเสบอะมันจะสร้างตัวฟิล์มทำให้มันสามารถเกาะตัวได้ ซึ่งสารตัวนี้มันจะไปลดตัว biofilm ทำให้มันสามารถลดการสะสมของตัวแบคทีเรีย C. acne ที่ทำหน้าที่ก่อสิวได้ ก็คือจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ลดโอกาสที่จะเป็นสิวอักเสบได้มากขึ้นนั่นเอง นอกจากช่วยในเรื่องสิวแล้วคนที่หน้ามันเนี่ยก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเขามีตัว Sebum Regulating Technology ก็คือตัวที่เป็นเทคโนโลยีที่ประกอบไปด้วยตัว Mattifying Particle บวกกับ L-Carnitine ที่มันจะช่วยลดการสร้างน้ำมันจากต่อมไขมันโดยตรงเลย ซึ่งถ้าผิวหน้าเรามันลดลงเนี่ยมันก็จะยิ่งมีโอกาสลดการเกิดสิวอุดตันได้ ดังนั้นเนี่ยคนที่หน้ามันหรือว่าเป็นสิวหรือว่ามีรอยดำเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้สรุปเลยก็คือตัวนี้สามารถช่วยปัญหาผิวอะไรได้บ้าง อย่างแรก Thiamidol ก็คือรอยดำ อย่างที่สองสิว ก็คือช่วยในการลดการอักเสบ ลดรอยดำ รอยแดง และนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถช่วยลดความมันบนผิวได้ดีอีกด้วย เป็นตัวที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะ เป็นตัวที่เหมือนแบบเอ้ย เป็นตัวที่เราเรียกร้องอ่ะ เพราะว่าถ้าใครใช้ตัว spot serum ปกติเขาจะไม่คุมความมันไง แต่ว่าถ้าคนที่หน้ามันหรือว่าเป็นสิวแล้วอยากลดรอยดำด้วยอ่ะ คือตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อประสิทธิภาพในการลดรอยดำรอยแดงหรือว่าสิวของเขานะ เขาได้ทำการทดลองนะทุกคนในคน สี่สิบ คนคือใช้น้อง Anti Acne Mask เนี่ยเช้าเย็นเป็นเวลาต่อเนื่อง สิบสอง สัปดาห์ผลปรากฏว่าช่วยลดรอยดำเนี่ยได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนั้นยังลดรอยแดงแล้วก็ช่วยลดสิวได้อีกด้วย ดังนั้นเราสามารถเชื่อในประสิทธิภาพของทาง Eucerin ได้อยู่แล้ว เพราะว่าติด Fab of the Year ของเราหลายตัวมากทุกคนมันจึ้งจริงๆตัว Thiamidol เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ซึ่งตัว texture ของน้องตัว Anti Acne Mask เนี่ยคือ texture ดีมากแม่ คือเนื้อเขาอาจจะเป็นเจล เดี๋ยวเราให้ดู เป็นเจลแบบบางๆเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก เป็นเจลเกลี่ยง่ายโดยไม่ทำให้เหนียวผิวเลยนะ คนที่เป็นสิวอะสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถใช้คู่กับ moisturizer ที่เรามีได้เลย คือทาไปแล้วอะคือซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถแบบเพิ่มใน layer skincare ของทุกคนได้หมดเลยอะทุกคนคือเบาจริงๆ เป็นเนื้อเจลแบบนี้ ด้วยความที่เขาทำ texture หรือว่า formula ให้เนื้อมันเบามากทุกคน โอกาสการอุดตันเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลง เพราะยิ่งเราใช้สกินแคร์ที่มันเนื้อเบา การอุดตันก็จะยิ่งน้อย กลับกันถ้าเราใช้สกินแคร์ที่มันเนื้อหนักการอุดตันก็จะยิ่งมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยตัวนี้การอุดตันเนี่ยความเสี่ยงน้อยเพราะว่าเนื้อเขาเบาจริงๆอ่ะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาสิวอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นสิวปานกลางหรือว่าสิวมากเนี่ยเราอยากให้โฟกัสไปที่การรักษาสิวก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจัด routine สำหรับคนที่เป็นสิวแบบปานกลางถึงเป็นสิวมากให้ทุกคนดูนะว่าเราจะมีวิธีการสอดแทรกตัวนี้ไปยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่า day routine หรือว่าตอนกลางวันเนี่ยก็สมมติว่าล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะใช้ตัว เอ ไอ Matte Fluid แล้วก็กันแดดตัวหนึ่งเราก็แนะนำว่าเป็นตัว Sun Dry Touch ของทาง Eucerin นะมันจะช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ช่วยในการรักษาสิวด้วย ส่วนตอนกลางคืนก็สมมติหลังเรา clean หน้าเสร็จเราก็ใช้ตัว Anti Acne Mask ก่อนตะดึงแล้วเราก็ใช้ร่วมกับตัว เอ ไอ Clearing Treatment อันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะใช้ตอนเย็นก็ได้ เพราะว่าจะช่วยลด layer ระหว่างตอนกลางวันได้ ก็คือใช้ สอง ตัวนี้ตอนเย็นไปเลย เออ อันนี้สำหรับคนที่มีสิวปานกลางถึงสิวมาก ส่วนใครที่มีสิวน้อยอ่ะ หรือว่ามีแค่รอยดำหรือว่าสิวประปราย หรือว่าอยากป้องกันการเกิดสิวในอนาคต เราก็แนะนำว่าเอาตัว anti acne mask อะตัวเดียวอยู่ เพราะว่าเขาควบคุมความมันได้ แล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวได้ เพราะว่ามีตัว salicylic acid ด้วย ก็คือใช้ตัวนี้เข้ากับ routine ที่เราใช้ปกติเลย เช่น ถ้าตอนกลางวันนะ ตัวนี้ moisturizer กันแดด ตอนกลางคืนก็ตัวนี้เซรั่มที่เราใช้ หนึ่ง ตัว แล้วก็อาจจะเป็น moisturizer แค่นี้คือจบเลย ก็ทำตามที่เราบอกได้สำหรับใครที่มีสิวน้อย หรือว่ามีรอยดำอยากรักษาสิวไปด้วย รักษารอยดำไปด้วย แล้วก็ลดความมันไปด้วย ก็ทำตามที่เราบอกได้เลยอ่ะสรุปนะทุกคนทำไมน้องคนนี้ถึงควรตำเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นการรวมดาวของ Eucerin อะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า Eucerin เนี่ยจะเด่นในเรื่องของรักษาสิวกับรักษาพวกฝ้า พวก Thiamidol เนี่ยเพราะว่า Thiamidol เป็น active ingredient แบบ number one เลยของทาง Eucerin แล้วก็เป็น active ingredient ที่เราชื่นชอบ คือมีอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีส่วนผสมที่ช่วยในการรักษาสิวที่เด่นๆของทาง Eucerin ไปอีก เอาเป็นว่าตัวนี้ครบจบทั้งคนที่เป็นสิวหน้ามันแล้วก็รอยสิวรอยดำรอยแดงเลย ก็คือจบที่น้องคนนี้คือเป็นตัวที่ออกแบบมาให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอ่ะคือใช้ตัวเดียวคือจบเลยทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้มาพูดถึงวิธีการรักษารอยสิวที่มาสาเหตุการเกิดรอยสิว แล้วก็ขั้นตอนเล็กๆ น้อยๆ detail ต่างๆ เกี่ยวกับรอยสิวเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันแล้ว แล้วก็มาป้ายยา product Eucerin ตัวใหม่ที่เราเป็นตัวที่เราชื่นชอบมากอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับประเด็นตรงไหน product ตัวไหนของ Eucerin หรือว่าตัว Anti Acne Mask ตัวใหม่เนี่ยสงสัยเกี่ยวกับน้องคนนี้ยังไง สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกับช่อง Eb Bahboh เนี่ยนะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ไปแล้ว บ๊ายบาย